ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามครับ บันไดเลื่อนเขายาวมากครับ Lost in Dom Land Solo Art Exhibition โอ้โห บันไดเลื่อนยาวมาก ใช่ มีคนลงมาแล้วนะครับตอนนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนฝั่ง ใช่ เพราะว่าฝั่งนี้ครับ เป็นอย่างนี้ไหมฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันใช่ มีเหมือนกันแล้วก็มีหน้าอย่างเงี้ยเหมือนกัน Lost in Dom Land ใช่ก็คือของ โน้ตอุดมแต้พานิชนะครับผม เสนาโน้ตนั่นเอง อดีต พิธีกรร่วมของรายการยุทธการขยับเหงือกนะครับผม โอเค นี่ครับ มีหน้าร้านเขาด้วย ก็คือ Dom Land featuring กับ Oh my God Mother ใช่ จะเข้าหรือเปล่าครับ แต่มีคนเข้าอยู่ <laughs> ครับผม ใช่ มีน้ำอะไรด้วยเหรอ ใช่
จอยจะนั่งแกะดูกล่อง
ใช่น้ำ เออได้ ใช่น้ำ ถูกต้อง นี่ครับ ก็ Dom Land featuring กับ Oh my God Mother ครับผม โอเค เดี๋ยวซื้อน้ำ <laughs> ได้ครับ โอเคผมมีเยอะมาก มีทั้งโดมปัง โดม special mini cake box mini tart นะครับผม ได้ครับน้ำเปล่าไม่เย็นขวดหนึ่งได้ไหม ครับผมได้
น้ำเปล่า
ได้มีแก้วนะครับ โอเค นะประมาณนี้เนาะ ได้ครับได้ โอเคครับ